าง คิดเป็นมูลค่า 3,230 ล้านบาท มูลค่าจากจำนวนตัวอย่างที่เกษตรกรนำมาตรวจ 1 ตัวอย่าง แทนปริมาณผลผลิตที่เกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตทุเรียน 5 ตัน นอกจากนี้ <coughs> เทค 2 นอกจากนี้ได้ขยายผลมาตรการตรวจก่อนตัดไปดำเนินงานในหลายพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนทั่วประเทศไทย เพื่อควบคุมคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นให้ทุเรียน เทค 2 นอกจากนี้ได้ขยายผลมาตรการตรวจก่อนตัดไปดำเนินงานในหลายพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนของประเทศไทย เทค 3 เพื่อควบคุมคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของทุเรียนไทย บทสรุป จากการดำเนินงานตาม เทค 2 จากการดำเนินงานตามมาตรการดังกล่าว ก่อให้เกิดเครือ <coughs> เทค 3 จากการดำเนินงานตามมาตรการดังกล่าว ก่อให้เกิดเครือข่ายการทำงานร่วมกันที่มีความ เทค 3 จากการดำเนินงานตามมาตรการดังกล่าว ก่อให้เกิดเครือข่ายการทำงานร่วมกัน ที่ตระหนักรู้ถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น เกษตรกรตระหนักรู้ถึงความเสียหายที่เกิดขึ้น และให้ความสำคัญกับคุณภาพของผลผลิต เพื่อให้จังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองแห่งทุเรียนคุณภาพที่ทั่วโลกยอมรับ เกษตรกรมีรายได้ ประชาชนยิ้มได้ และมีความสุข อยู่ดีมีสุข สมกับคำว่า สุขทุกวันที่จันทบุรี